สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่อยู่กับช่องอุทัย ดวงดาว channel ครับ วันนี้เรามีตุ๊กตาหน้าร้านสองตัวครับ โอ้สองคนครับ เอ๊ะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ ยิ้มยิ้มที่สวยนะครับ สีแขวก็สีผมสีคือกันนะครับ สวัสดีแนะนำตัวนะครับ
เอาไปพ่อย กูไม่รู้จักเรา
เอาบ่สู่กล่องเลยมื้อนี้ ครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อครับ นี่คือร้าน
ถังขยะสองถังคุณอยู่หันเบิ่งไอ้นอจอดรถ
เออ ครับ ครับปลาโป่ง มืด พาเบิ่งบรรยากาศชาวเพิ่นปิดเพลงครับว่าหันเพิ่นร้องเสียงบ่กล้า ร้องแจ้งๆถ่ายก็บ่ได้ครับ
แต่ยังไม่เล่นแล้วกันจะเล่นก่อนเลย เสียงคนละเสียง
บุญบ้านมันน้ำเมืองครับ
แล้วแต่อีหยังมาทางนั้นเนาะ
บุญบ้านบ้านนาเมือง ตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นบุญพระเวทบุญครับ ถ่ายคลิปกัน นะครับบรรยากาศในงาน แคบครับวัดแคบแคบ นะครับแม่ค้าเขาล้านเขาในวัดได้2-3 ล้าน ครับเวทีหมอลำ อุบลทองจันทร์สาว อาจารย์ปัญญาครับ ติดโขงเลยครับมันน้ำเมือง ดูติดโขงเลยครับ สวยงามครับสวยงาม ครับบรรยากาศเป็นบุญพระเวทนะครับ มื้ออื่นมันยังสิแห่พระเวท มีรำวงบ่มื้ออื่นบ่แน่ใจคือกันครับ
แล้วก็ได้มองของเขาหรอวะ
มีช้างมีม้า
โอ้ยกับมือแขวนหน้าแม่แก้ว่าเอาแป้งเอาแป้งสงกรานต์แล้วแป้ง <laughs>
น้ำแพ้วอ่ะ
อ๋อคือหมาเนี่ยเบิดจักร้อยแล้วครับ
40 บาท
เออไข่อยู่ขั้นแนวน่ะผ่านผ่านผ่าน <laughs> เอาเบิกอีสิทำบุญนะเบิ่นก่อนซอย
เมื่อนี้เพิ่นคนมาเบิดทุกคนเลย
ครับผมครับผม
แซ่บแซ่บ
ครับ
มาจับ
ทางนี้ มาอย่าไปจับหมา
เอาไว้
บ่ไปบ่ไปแอมแอมนอกไปเลยแอม
ครับเอาแน่
โอ้ยนอ
มาเด้อมาเด้อมาจับเด้อ รางวัลน้อยออกเบิดแล้วเหลือแต่รางวัล
มา
สร้างได้เด้เห็น
ไม่เห็น มาพี่แอมพี่
ดังเลยเด้ครับ
มักจ้องเปิดระบอก
กาน้ำฮ้อนออกแล้ว
ไปได้
เจ๊กาน้ำร้อนผู้ได้ได้
เดินไว้เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปแน่
กาน้ำฮ้อน
ไอ้เพิ่นน่ะ
โอ้โหน้องแกได้การร้อนเห็นไหม
แก้ว เป็นเจ้าสลาก ยกไปเพิ่นหาคู่น่ะ ของใครตัวนี้
บ่ฮู้ครับบ่ฮู้เด้
อันนี้ของผู้ใด
ของไม่ใช่ของไม่ใช่
ได้
ของผู้ใดนี่
กาน้ำฮ้อนนี่
ของไหว
นั่น
เจ้าเหนียวกัน
เฮ้ยได้อีกแล้ว
มามามา
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นยัง
สบู่
โอ้ย เตรียมถุงเลยนะ
เตรียมถุง
เตรียมเองแบบสบู่นี่
เอาถุงขึ้นให้น้ำเนี่ย นั่นเห็นบริการน้ำฮ้อน
สบู่อีก
สบู่
มามา
เห็นบอกผู้เขามีโชคหันเขาก็ได้
ครับ
สบู่อีก
เขานั่งเฝ้าอยู่นี่ก็ยังบ่ได้
เขานั่งเผาเขานั่งบ่ได้
หมอไปอีกแล้ว
ไปแล้วบ่
ผมสิเอาพัดลมเนาะ
เรื่องไม่กวด
โอ้ยบ่ได้เขียนใจว่าจ้าไม่กวาด
เอาไปกวดไปกวดบ้านไปหยังกวดไปใหม่
สบู่อีก
ครับเนี่ย
เบิดละ
เส้นไปเลยยี่บอก
เอาตัวนี้สาม
ใจในจอ
เขามี
ตัวนี้สอง
บ่ได้ถือมาที่เงินบ่มีหยังวะ
ครับ
เอาด้วยหน่อยเตรียมตัว
มา
พวก
เตรียมโต
สิจกนี่บ่ได้จกบ่ได้เอามา
สบู่
สบู่
ให้ลูกจก
ดอกแรกกับสบู่
จอมึงเอาลงให้ได้จอ
หม้อหุงข้าวอ่อน
อ้าว
เน้นบอก
ครับผมครับผมโอ้ยได้บอกเก่าครับโอ้ยหมานแล้วหมานแล้วมือนี้หมานแล้ว
มาน้ำมอลำนี่บอก
บอครับผมมาขายของอยู่ข้างนอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เย็น
ครับ
สบู่
สบู่สองก้อนแล้ว สุดท้ายท้ายสุดพัดลม
สบู่
ว้าย
นี่อะไรละได้นี่
ครับผมขอบคุณครับ โอ้
ให้เดียวนี่แหละ
สบู่สามก่อน
ได้ก็สิเมื่อแหละ
สบู่สามก่อน
เจนใหม่ปีหน้าจังเอา
เพราะว่าเมื่อกี้หนูอันนี้ไปแล้วสองอันอ่ะ
นี่บ่ นี่มันสิได้สิ
เดี๋ยวใส่ถุงกัน มาแล้วครับมาแล้ว ใส่หมองเขา
ตกใจเบิด
ไม่กวาดออกแล้วไม่กวาดออกแล้ว
โอ้ยนี่ไม่กดกระดิ่งเลยเนาะ โอ้ย
เอากันต่อ
ไอ้หมองเก่าครับเบิด100เบิด100เลยสบู่สามก้อนแฟบอีกถุงหนึ่งหมองเข่าอีก
ตัวนี้ก็ได้แล้ว
ไปเบิ่งของกันครับพี่น้องไปเบิ่งของ ไปร้านได้เพิ่นอยู่นอก โอ้โดดเดียวเดียวได้เย็น เบิด100ไอ้หมอเขา เขา
ดีเนี่ย
สบู่เบิด100นี่ได้สบู่สามก้อนแฟบอันหนึ่งครับของเขาเขา
ดีแล้วเว้ย
เขา
ที่รางวัลใหญ่อ่ะ
พัดลมมาท่านออกพ่อตัวเลยหาตัว
ไปกันนะ
เขาไปเมีย ครับ บ้านยังก็เฮ้ยอยู่ทั้งหมด ทั้งสามนะเบิ่งคำหนังผม ร่มครับบรรยากาศก็เย็น ร่ม โอ้ว่าสร้างร่มหนาวใช่เดือนหา เนาะครับ เมื่อแรกนี่แห้งเย็น อันนี้บ้านยังครับก็แบบ โอ้บ้านนาแพ อ๋อ
ในเมือง
อ๋อครับ นาแพเนาะทางนั้นเนาะ
ไอ้มากับมาล่ำ
ผมมาขายของครับ จำมากับมาล่ำมันล่ะ
ไผมาล่ำมื้อแรก
ไอ้ ผมมากับเวทีผมก็บ่ฮู้ อ๋อเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นสิแยกนะ จ้างหมอลำผู้ชายต่างหากจ้างหมอลำผู้หญิงต่างหาก แล้วก็หางเครื่องกันต่างหากคนละทีมแยกไปแยกมา ครับ
ว่าวัดท่าแพน่ะ บอกกับผมบ่ฮู้ว่า
โอ้ยขึ้นไปทั้งหมดก็เป็นอำเภอเขมราฐครับ ออกมา น้ำลงร่มเย็นใส่เดือนหาครับยังวะ ใส่สงกรานต์ เล่นน้ำก็บ่ม่วนแล้วเนี่ยหนาว ครับ ว่าทำบุญนำเพิ่นเล่นๆกันน่าว่ะนี่แหละเฮาคือบ่คิดหยังเนาะมันได้ซ้ำ ครับ ฮะ ไผก็ ให้เพิ่นลงหั่นแหล้วโอ้ยดีดีครับเพิ่นเอาน้ำมาให้ขวดหนึงน้ำโคก
ว่ามันได้เนาะ
ครับเออ
ผมลงง่าย
แล้วเบิดเบียร์หมู่บ้านบ้านเฮา
แม่นเพิ่นว่าอยู่ ครับ
ไปสู่เราบ่ได้ บ้านเรานะ
ครับ
เรื่องราวเราก็จักคนหลาย
ครับ แค่พัดลมออก พัดลมออกไปตัวหนึ่ง เหลือสี่ตัวว่าพัดลม พัดลมออกไปตัวหนึ่งบ่ เดี๋ยวจักหน่อยสิให้แฟนผมมันทำบุญนำอีกอยู่ครับจักร้อยจักได๋เพื่อได้พัดลม ครับ ครับ เวทีงามครับ โทนสีนี่โทนงามโทนทองเหลืองแดง โทนสีทอง งามงามครับเวที บรรยากาศ ในวัดในวา ว่า มาเลย ยังอยู่ครับ มันลมออกตัวหนึ่งยังอยู่สี่อยู่เดี๋ยวดิ ของเข้าเบิดล่ะครับนี่อันสุดท้าย ครับ ว่าข้อยก็สิใช้คือกัน
ผมมาแต่ก่อนหมู่
หมอเข้า เบิด 100 เบิด 100 สบู่สามก้อนกับแฟบถุงหนึ่ง
มาก็มาแต่ก่อนบ้าน
ว้าย อยากได้เลย ออกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นแหละก็ข่อยต้อง
พัดลมห้าตัว
มีพัดลมเนาะ
เออ
คือหมาเหรอวะ
ว่ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว บอกนี่เขาต้มมาม่าต้ม อันนี้เขาก็ต้ม
แล้วเราจะแต่งหน้าค่ะ จะสู้กล้องแล้วนะคะ
อันนี้ ลูกสาวเบิดครับลูกสาวเบิดสามเลย
โอ้เราได้หอมแก้ม
อันนี้อันหัวหน้าแม่โป้มัน บ่แม่นอันหัวหน้าแม่โป้เพิ่นแขวเหลือง ย้อมก็ย้อมฮอดแขวแต่ที่จริงย้อมแต่ผม <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็สิได้พอส่ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปถ่ายตอนเพิ่นโชว์วงหาแก่นเดินโชว์ สวัสดีครับ